โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตา อาดุขมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมธรรมา โอปารินุปาดานิยธรรมาอนุปารินุปาดานิยธรรมาอนุปารินานุปาดานิยธรรมา สังเกเลตสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลตสังกิเลสิกา อสังกิเลตสังกิเลสิกาธรรมาสาวิตกสาวิจารธรรมาอวิตกวิจารมัตตธรรมาอวิตวิตกวิจารธรรมา ปิติสหกตธรรมาสุขสหกตธรรมาอุเบกขาสหกตธรรมา ทัสสเนนะปะหะตปะธรรมาภาวนายาปะหะตปะธรรมาเนวดาสเนนะนะภาวนายาปะหะตปะธรรมา ดาสเนนะปะหะตปะหิตุกาธรรมาภาวนายาปะหะตปะหิตุกาธรรมาเนวดาสเนนะนะภาวนายาปะหะตปะหิตุกาธรรมา อาจยกามิโนธรรมาอาปัจจยกามิโนธรรมาเนวจยังกามิโนนาปัจจยังกามิโนธรรมาเสขาธรรมาเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมา ปริตาธรรมา มหากตาธรรมาอัปปมาณธรรมาปาริตา มนาธรรมา มหากตารมนาธรรมาอัปปมาณารมนาธรรมา เยนะธรรมามัชฌิมาธรรมาปาณิตาธรรมาเนชตานิยตาธรรมาสัมมาตานิยตาธรรมาอนิยตาธรรมา รมนาธรรมามากาหิตุกาธรรมามากานิปติโนธรรมา โอปานิโนธรรมา อาทิตาธรรมาอนาคตาธรรมาปัจจุปันนาธรรมาอาทิตารมนาธรรมาอนาคตารมนาธรรมาปัจจุปันนารมนาธรรมาอาชตาธรรมาปหิทธาธรรมาอาชตาวะหิทธาธรรมา อาชตารมนาธรรมาปหิทธารมนาธรรมาอาชตาวะหิทธารมนาธรรมา สานิทัสสนาสัพปติฆาธรรมาอานิ
ทัสนะสัพปติฆะ อานิทัสนะปฏิฆาธรรมา อารามณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อนันตระปัจจโย สัมมานันตระปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย โอปานิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาตปัจจโย อาเสวนาปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานะปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อาทิปัจจโย นาทิปัจจโย วิภาคปัจจโย อาวิภาคปัจจโย โอปาทวายธรรมิโน โอปจิตวานิรุชันติเตสังโอปาสโมสุโข อานิจจาวัตสังขาราโอปาทวายธรรมิโน โอปจิตวานิรุชันติเตสังโอปาสโมสุโข อานิจจาวัตสังขาราโอปาทวายธรรมิโน โอปจิตวานิรุชันติเตสังโอปาสโมสุโข สาเปสตามรันติจาอาริโสจามริสเร ตาเทวหังการิสามินาทิเมเอตสังสโย
ต่อไปก็คำถวายทานครับ <coughs> นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต <coughs> อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต มตกะภัตตานิจา อัฏฐปริขารานิ สะปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มตกะภัตตานิจา อัฏฐปริขารานิ สะปริวรานิ ปฏิคานหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทินัง ยาตกานันจา ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมัตตกะภัต และอัฐบริขาร ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับ ท่านรับแล้ว เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดถึง ผู้ที่ลาจากโลกนี้ ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า มีชื่อว่า นายทวีสุขเสียงลำ คุณพ่อเถินเสียงลำ คุณลุงนวดคุณลุงนวดรูปคม คุณลุงเจริญไทยเสียงลำ คุณลุงกองศรีเสียงลำ ถ้าหากว่า วิญญาณของบุคคลที่กล่าวนามมาแล้วนี้ สิงสถิตอยู่ณสถานถิ่นใด ท่านทราบแล้ว ด้วยญาณและวิถีใดๆ ขอจงมารับเอา ซึ่งส่วนบุญส่วนกุศล ที่ภรรยา บุตรธิดา และญาติพี่น้อง ได้ทำบุญอุทิศให้ในวันนี้ ถ้าหากว่า วิญญาณของท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าหากได้สุขแล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ เปลี่ยนครับ
เป็นบุญเป็นกุศล เป็นคุณงามความดีเป็น นะของแข็งขวัญมั่นยืนนะลูกหลานทั้งหลาย นะผู้ นะยังอยู่ นะเฮอ นะอานุภาพของบุญของกุศลของความกตัญญูกตเวทิตา นะลูกเต้าเหล่าหลานเลน นะผู้อยู่ต่อ นะก็ได้ขวัญได้กำลังเจอได้ นะความแข็งขวัญมั่นยืนนะ เธอได้พละกำลังทั้งกายทั้งใจ นะที่จะต้องก้าวได้ไปต่อนะลุงบัง นะผู้ ไปสู่สัมปรายภพนะแล้วนะพวกเขา นะส่งได้ถึงที่สุดนะก็คือการบุญการกุศล นะตั้งเป็นกองบุญกองเม่งตั้งเป็น นะภาชนะรองรับเมตตาคุณเมตตาธรรมนะจากครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ นะจากทุกวัดทุกอารามนะอย่างวันนี้อันนี้เป็นหีดเป็นข้อง นะเป็นเส้นทางการบุญการกุศลนับแต่ นะพุทธกาลสมัยพระพุทธเจ้าสืบมา พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตนะให้การทำบุญปฏิทานใหม่ นะแล้วก็ยกเป็นสำคัญ สำคัญมากกว่านะมากกว่า วันที่เราส่งสการทานครัวทานคาบ นะมากกว่าการชาปนะนะการชาปนกิจเนี่ยไม่ต้อง เออกระเริกใหญ่โตไม่ต้องวุ่นวาย นะส่งเข้าสู่ฟืนไฟแล้วก็จบกัน นะแต่การทำบุญสุนทรทานการกุศลนี่เป็นสิ่งที่ควรทำนะเจ็ดวันสิบห้าวันห้าสิบวันร้อยวัน นะอันนั้นเป็นธรรมเนียมเป็นฮีตเป็นของมาแต่โบราณกาลเจ็ดวัน จิตวิญญาณนะยังอยู่กับครอบกับครัวนะยังอยู่กับลูกเต้าเล่าเหลนยังอยู่กับสมบัติ พระสถาน นะยังไม่รู้จักบุญกุศลที่แท้จริงนะการทำบุญให้ภายในเจ็ดวันแจกข้าว ภาษาบ้านเฮาคือแจกข้าวนะแจกข้าวแจกน้ำแจกอยู่แจกกิน นะเริ่มแจกนะพี่น้องทั้งหลายตั้งแต่วันวานบ้านใกล้เรือนเคียง นะวันนี้ก็แจกทาน จ่ายทานต่อพระเจ้าพระสงฆ์ทุกวัดทุกอารามแม่ขาวนางชีพร้อม อันนี้ภายในเจ็ดวันนะจากนั้นนะผู้ล่วงไปแล้วเจ็ดวันสำนึก ในการบุญการกุศล บุญได้มากกุศลได้น้อยกุศลได้มากบุญได้น้อยทำเอาไว้ นะตั้งแต่เมื่อครั้งคราวเป็นมนุษย์นะแล้วต้องการนะต้องการการเพิ่มการเติมเพราะ นะจากนี้ไปนะหนึ่งวันในโลก ของปู่โยมบาบาลนะก็คือห้าสิบวัน นะกลางวันนะห้าสิบวันกลางคืนนะภายในร้อยวันก็เท่ากันกับ หนึ่งวันและหนึ่งคืน นะของโลกปู่ยมบาบาล นะจิตวิญญาณทั้งหลายจะไปรอการวินิจฉัยนะว่า นะภายในหนึ่งวันนะหนึ่งราตรีนะหนึ่งวัน นะภาษา เวลาในโลกมนุษย์นะกินไปร้อยวัน นะในระยะเวลาหนึ่งวันของโลกปู่พญายมนะเพิ่นก็จะชำระนะเออคนนี้บุญมากนะคนนี้บุญน้อย อันนั้นห้าสิบวันสิบห้าวันเจ็ดวันที่หมู่เฮาทั้งหลายเอ็ดบุญเอ็ดทานเฮอนี่ไปเติมไปแต่งไปตืม นะเฮอกับนะดวงจิตดวงวิญญาณ ของญาติทั้งหลายทีนี้ผู้ล่วงไปก่อนแล้วนะผู้ล่วงไปก่อนแล้วนะนานแสนนาน นะอย่างคุณผู้เถินเสียงลำนะอันนี้นานละนะบุญกุศลตกไปสิเลย นะกลายเป็นของฝากเป็นของตอนเป็นของฝากไว้ในบัญชีธนาคาร นะบุญกุศล นะย่อมตก นะแก่บุคคลที่เราได้เจตนาเอ่ยชื่อออกนามมีบิดามารดาเป็นต้น นะนั้นบุญกุศลไม่ได้ตกเหียเสียหายไปที่ใดนะญาติของเราจะล่วงไปวันวานวันก่อน อย่างลงมา สุขความสบายนะบางช่วงของชีวิตก็สุขโศกดีบางช่วงของชีวิตก็ยากลำบากบางช่วง ชีวิตก็ได้ลาภสักการะ ทางหลาย อานั้นบุญที่เขาเอ็ดเขาทำเขาส่งให้นะญาติญาติของเราแต่นะอดีตปางบันนานเนิ่นมาละนะทำบุญแล้วก็ส่งผลให้เรานะก็ได้รับส่วนเศษนะส่วนเสี้ยวของการบุญการกุศลแต่จะรับได้อย่างแท้จริง นะเป็นการเชื่อมระหว่างภพ นะอย่างว่า นะล่วงไปแล้วเป็นมนุษย์นะจากล่วงไปแล้วเป็นเทวดานะล่วงไปแล้วเป็นดวงจิตดวงวิญญาณจะมาเกิดเป็นมนุษย์อ่ะบุญที่เราเอเราทำเติมเสริมแต่งการนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าการบุญการกุศลนะอย่าประมาทนะเฮาเอสเฮาทำผู้เอสได้ผู้ทำได้ผู้เอสได้นะความรู้สึกในใจผู้ทำบุญด้วยความรู้สึกในใจคือความอิ่ม ความสบายความสุขนะอย่างเฮาทำบุญนะมารึกถึงคุณพ่อ นะแม่ปู่ย่าตายายเฮาก็ได้ความนะรู้สึกว่าเป็นความอบอุ่นเป็นความอิ่มอุ่นนะเป็นความนะใกล้ชิดเป็นความได้ตอบแทนคุณถึงที่สุดวาระที่สุดถึงนะ กิริยาภายในใจว่าใจของเราเต็มอิ่มนะถ้าไม่ได้เอ็ดถ้าไม่ได้ทำก็ไม่ได้แจกข้าวแจกน้ำ ใจมันบ่แล้วนะใจมันคิดไม่จบใจมันคิดไม่วางนะเราก็ทำบุญสุนทรทานการกุศล นะภาษาคนโบราณเพิ่นว่าขีดเส้นนะขีด นะทางคนละเส้นขีดตะเวนคนละหน่วยนะหมายถึงว่าเอาบุญกุศลนี่เป็นการบอกนะบอกว่าเออนะไปสู่สัมปรายภพแล้ว นะก็ขอจง ได้ความผาสุกได้ความร่มเย็นนะได้ความ เอิบอิ่มกับบุญกับกุศลที่ผู้ข้าทั้งหลายนะทำไว้เฮอแล้วนี่เด้อนะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่โบราณกาลนะท่านเห็นนะเป็นผลอันพึงได้รับจริงนะของผู้นะวายชีวาตของผู้วางชีวิตนะของผู้อยู่ในนะโลกดวงจิตดวงวิญญาณนะนั่นก็ขออนุโมทนานะกับลูกหลานญาติพี่น้องนะทำบุญ นะระลึกถึงนายทวีสุขเสียงล้ำคุณพ่อเถินเสียงล้ำคุณลุงนวดรูปคมนะคุณลุงเจริญไทย คุณลุงกองศรีเสียงล้ำนะพร้อมกันนั้นนะคณะนะศิษย์กลุ่มบุญพระทรงธรรมนะขอน้อมถวายนะภัตตาหารหวานข้าวน้ำดื่มพระไตรจีวรนะเพื่อถวาย เป็นกุศลผลบุญ สำเร็จในส่วนแห่งอาจาริยบูชาแด่องค์หลวงปู่มั่นปริทัตโตเนื่องในวาระครบรอบหนึ่งร้อยหกสิบห้าปีชาตกาล หลวงปู่จามมหาปุญโญเนื่องในวาระครบรอบสิบสามปีชาตกาลขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำนี้จงเป็นปฏิฐานนะใหม่สำเร็จเป็น อานิสงส์แก่บุพการีญาติพี่น้องมิตรสหายสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายที่เคยล่วงเกินกันมานะคุณรัตนาอรุณรัชตารมนะขอน้อมถวายภัตตาหารหวานข้าวพระไตรจีวรนะเพื่อเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์หลวงปู่จามมหาปุญโญนะวันนี้อังคารที่ยี่สิบนะคุณวรพล บุญญายันพร้อมครอบครัวนะขอน้อมถวายให้เป็นบุญเป็นกุศลแด่คุณพ่อนะวรทินบุญญายันนะวัน นะยี่สิบหนึ่งวันที่ยี่สิบสองนะคณะศิษย์กลุ่มบุญพระสงฆ์ธรรมนะส่วนที่พลังบุญนะเป็นเจ้าภาพนะถวายภัตตาหารนะก็ขออนุโมทนาให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดี นะสิ่งที่พาให้เรานะเอิบอิ่มในภายข้างภายภาคหน้าในวันข้างหน้ามีวันนี้นะเป็นต้นนะสิ่งนั้นจงบังเกิดนะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดี นะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจากนี้พระสงฆ์ทั้งปวงนะจะได้ นะกล่าวคำแบ่งของนะอปโรกนะก่อนนะแล้วก็ยะถานะยะถาแล้วก็ค่อยกรวดน้ำ นะภาษาโบราณว่ายะถาให้ผีนะสัพพีให้คนนะขณะที่พระรูปหนึ่งนะท่านขึ้นว่ายะถาวาริวหานะเราก็ระลึกถึงบุญกุศลว่านะบุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าทำแล้วทั้งหมดทั้งมวลวันนี้นะขอจงเป็นส่วนแก่ผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้คือให้แก่ญาติของเรานะแล้วเวลาพระอีกรูปหนึ่ง นะท่าน รับสัพพีติโยนะพวกเราก็นะระลึกถึงว่าบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหมดทั้งมวลนะจงเป็นส่วน นะแก่ข้าพเจ้านะให้บังเกิดเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ นะแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โบราณท่านใช้คำคล้องจองนะเป็นเครื่องเตือนว่ายะถาให้ผีสัพพีให้คนที่จริง นะพระท่านให้พรก็ให้ทั้งหมดนั่นแหละนะสรรพสัตว์น้อยใหญ่ใดๆเทพไทยเทวาบุปการีญาติพี่น้องมิตรสหายใครๆทุกคนนะที่ต้องการส่วนบุญส่วนกุศลนี้นะข้าพเจ้าให้ทุกคนนะให้ทุกดวงจิตดวงวิญญาณ นะอันนี้เป็นคำนะที่พระท่านนะท่านพูดนะแต่ก่อนที่จะให้พรวันนี้นะพระท่านจะกล่าวคำนะแบ่งของก่อน ยัคเคพันเตสังโฆจันนาตุขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังคำของข้าพเจ้าบัดนี้ทายกทายิกา ใน นามนายทวีสุขเสียงล้ำได้น้อมถวายกองบังสุกุล พร้อมภัตตาหารหวานข้าวพระไตรจีวรถวายเป็นสังฆทานแด่หมู่พระภิกษุสงฆ์อันว่าสังฆทานนี้สมเด็จพระพุทธองค์ตรัสว่ามีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่นักและไม่ได้จำเพาะเจาะจงแก่พระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้หากแต่ได้แก่สงฆ์ทั่วทั้งสังฆมณฑลบัดนี้ข้าพเจ้าจักได้สมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์ต่อไป ยังปฐมภาโคมหาเถรสาปาปูนันตุส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระมหาเถระผู้ใหญ่ผู้อยู่เหนือข้าพเจ้าอาวาเซสาปากาอมหากังปาปูนันตุส่วนที่เหลือจากพระมหาเถระผู้ใหญ่แล้วย่อมถึงแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตามบรรดาที่มาถึงพร้อมกันทุกรูปตลอดทั้งยังแก่สามเณรคณชีทายกอุบาสกบาสิกาสัทธาสาธุชนทั่วกันทั้งนั้นเถิด เอาเตรียมตัวกรวดน้ำนับผ่อน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังหุปกปติ อิชิตังบัติตังโดยหังคิปะเมวะสมิชตุสพเพปุเรนตุสังกปา ชันโตปนระโสยะธามานิโชติระโส ยะธาม เอวันชันตุสัพพโลโก วินาศตุมะเตมวันวานาลายโยสุกิติอายุโกมวามิวานนสีนิสานิ จังวุตตาปชายโนชาต รุตามวัน ยุอันโนสุขัง ปาลังอายัญจังโกดากินาดินาสังกเมโสปฏิทิตาเดคลตังอิตายสาธานาโสปกปติโอยติธัมโมชัยนิดาสิโต เปตานาโมชานกนาวราราปารัญชภิกขุนามโนปดินังโตเมหิปุญญังปสุตานาปะกะติ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมมเทวตา มุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมมเทวตา สัม นานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมมเทวตา สัมมา คานุภาเวนะสดาโสติภวันตุ